Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural.
Cook it up like this. Cook it up like this.
โอเคครับ วันนี้ก็อยู่ผมTEENZINGครับผมวันนี้เราก็จะมาดูต้นมะม่วงนะผมก็อันนี้ก็จะเป็นรากมะม่วงนะผมก็เอาไปปลูกได้ครับ ต้นราคา 20 บาทนะผมก็เสนอติดต่อพ่อใหญ่ฟิกเกียวได้ครับ เขาเรื่องวันนี้เราก็จะมารีวิวรถเชงใช่ไหมเออรถเชง1000 เมตรช่างภูมินะครับผม เราจะช่างมารีวิวนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ผมช่างภูมิจี๊ดปี๊ดคันเร่งอยู่ศรีรัตนะนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็จะมารีวิวรถครับผม ครับ
รถอะไรพี่
เวฟ110 i ครับ เป็นรถทรงเชงครับ
รถส่งเชงครับ
ครับผม
มาพี่ไปข้างหน้า
ก็มาดูรายละเอียดนะครับ ก็รถยังไม่มีอะไรเลยครับ ก็มี ชุดหน้ายังเป็นดิสอยู่ครับ
ชุดหน้าดินนะครับผม
ใช่ชุดหน้ายังเป็นดิสอยู่ เดี๋ยว ล้อหน้าก็ผมตกแต่งนิดหน่อยครับ มันก็ลื่นอยู่ครับผมใช่ ใช้ได้
ใช้ได้ครับ
ครับผม ก็ รถก็ไม่มีอะไรมากครับ แฮนด์ย่น
ก็นี่ก็จะเป็นแฮนด์ยนต์นะครับผม
ใช่ครับ แฮนด์เดิมย่นครับ
แล้วทำไมถึงย่นครับ
ก็ มัน ลู่ลมดี
อ๋อครับ
ใช่มันลู่ลมดีครับ ก็ มาดูที่เจาะที่เครื่องยนต์ก็ได้ ครับ
เดี๋ยวเอาข้างหลังก่อน
เอาข้างหลังก่อนเนาะ
ครับ เดี๋ยวให้ดูอาร์ม
ก็ บอกได้ไหมสเตอร์
ได้ครับได้
ไม่ต้องก็ได้ครับ
เอาไม่ต้องนะไม่ต้องปิด
ไม่บอก สเตอร์
ไม่บอกเลย
ครับผมสเตอร์ไม่บอกครับ
อันนี้ก็จะเป็นอาร์มยนต์นะครับผม
ก็จะเป็น arm ย่นนะครับ
อาร์มยนต์ของอะไรครับ
arm ย่นเจาะครับ ครับ ก็มี
มีอะไรบ้างครับ
วงล้อก็ 1.2 ธรรมดาบันไซเนี่ยครับ งบประหยัดประหยัดครับไทยบ้าน <laughs> ดิบๆใช่
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นโชคช้างนะครับ
โช้คก็เป็นของ ชัยโยโหฮิวครับ
เดี๋ยว
ครับผม ก็เป็นของชัยโยไอ้บางคนหลังก็เจาะทั่วไปครับเหมือนรถทั่วไปใช่เบาะก็จะเป็นป่า
อันนี้ก็จะเป็น มันเป็นไฟใช่ไหมพี่มัน
อันนี้เป็นไฟครับ
เปิดยังไง
นี่ครับ ไฟเปิดเอาไว้
ไฟผีกระสือครับ
ใช่เอาไว้ <laughs> ส่องเผื่อเห็นรถเห็นข้างหลังนี้ก็มองได้แล้วมาดูที่ท่อครับ
ไม่ท่อของอะไรครับ
ท่อก็เป็นของแบรนด์สำนักตัวเองครับ เป็นท่อโปกครับใช่
สำนัก ท่อโปก
ครับอันนี้ลูกพี่จัดการให้เลยลูกพี่สั่งมาให้โดยตรงเลยกับสเปคเครื่องตัวนี้ ครับคือเป็นตีสูบมาเลยครับ
ก็
ท่อตัวนี้ เป็นตีสูบมาเลยจาก ลูกพี่จัดการให้ครับ ผม
ก็ใคร ข้อเท้า
พักเท้ามีเนียมครับ
มีเนียม
ใช่ทั่วไป ครับผม
ฮะ
เอาไว้ใส่ข้าว
เอาอะไร
เอานั่น
เออเอาโอเคถ้วย
ถ้วยครับ
ถ้วยครับ เดี๋ยวเลยครับผม
อ๋ออันนี้ก็เรียบๆใช่ไหมครับ
เรียบๆครับไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรหวือหวาอะไรไม่ค่อยเทพ
ครับมันจบแล้วครับ
ก็
เดี๋ยวภายนอกหมดยังเนี่ยครับภายนอก
ภายนอกน่าจะหมดแล้วครับ
แค่นี้ใช่
ไม่มีอะไรมาก
ชุดหน้าเป็นชุดหน้าใช่รถเชงไม่ค่อยมีอะไรครับ
ไม่มีอะไรมากครับจะเป็นไล่เบาหน่อยนิดนึง
กดหน้านี่กดเท่าไหร่ครับ
โหลดหน้าเหรอ
ครับ
โหลดหน้า น่าจะ3 นิ้วครับ
3 นิ้ว
3 นิ้วเต็มเลยใช่ ก็
อันนี้ก็จับเบาๆครับเดี๋ยวระวังแตก
ครับผมระวังแตกนะครับใช่ครับ สุดยอดครับก็
นี่ให้ดูสติกเกอร์ครับผม
ครับผม
ช่างภูมิจี๊ดปี๊ดคันเร่ง
ครับ
ศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษ
ครับผมอันนี้ได้ฉายามาน้องเขาเห็นพี่จี๊ดปี๊ดคันเร่งครับ
อ๋อครับจี๊ดปี๊ดคันเร่ง
ก็เลย พี่ขับรถ
<laughs>
พี่ขับรถเงี่ยว
จี๊ดปี๊ดคันเร่งแปลว่าอะไรครับ
จี๊ดปี๊ดคันเร่งก็พี่แบบคันเร่งมันติดมือนะครับ
อ๋อครับ
ครับแป้นแป้นแป้น ครับผม
<laughs>
ใช่อ่ะเจาะที่เครื่องเลยไหม
ต่อที่เครื่องยนต์เลยครับ
เครื่องก็จะเป็นท่อนล่างเดิมครับ
ครับ
ข้อเหวี่ยงเดิมไม่ยุ่งอะไรเลยครับคลัตช์เดิมครับ
คัดเดิม
เป็นคลัตช์ของสตาร์ทมือใช่ก็เป็น ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงของ LED เป็น
LED
คือทั้งแท้งอะไรเป็นของใหม่หมดเลยเป็นรุ่น LED
รุ่น LED นะ
ใช่คือท่อนหัวก็ทำ
แต่คือตัวรถนี้คือ110ตัวเก่า
ตัวเก่าครับตอนนี้รุ่นเก่าใช่ครับ
สองพันเก้า
แล้วก็มีการแปล
แพง
งคือใส่เป็นเรือนเป็นเขาเรียกเรือนนอนแล้วกันภาษาชาวบ้าน
อ๋อเรือนนอน
เป็นเรือนนอนเนาะตัวนี้คือปกติมันเป็นเรือนตั้งครับ
ครับ แล้ว ใช่ครับเป็นเรือนตั้ง
เป็นเรือนตั้งแล้วก็พวกล้อแม่เหล็กอะไรอย่างนี้ครับ
คล้ายๆเรือนซีบี
ทีนี้อันนี้แปลงปุ๊บ วาล์วเดิมครับ
วาล์วเดิม
วาล์วเดิมลูก53 ก็ตรง
53วาล์วเดิม
step เลยครับใช่
แคมนี่เป็นแคมของอะไรครับบอกได้ไหม
แคมของ
อ๋อใช่
ครับของทางร้านครับแคมตัวนี้ คือสั่งเป็นของทางร้านเองเลยครับ ครับ
หัวฉีดเหรอ
หัวฉีดก็ไล่ปกติเลย E85 ครับ
เป็นห้า
ครับ น้ำมันมาตรฐาน
เป็นห้า
ใช่ E85 เรือนก็28ครับ
เดือน28
ครับอันนี้ก็ไล่เอาข้อกองปากใหญ่ ครับ ประมาณนี้
อันนี้ก็ น็อตก็ไล่เบานะผมก็
ใช่ครับอันนี้ให้มันลู่ลม ใช่
มันสู้ลมมันลู่ลม
ลู่ลมพอวิ่งไปมันจะได้ลู่ลมครับผม ครับไม่มีอะไรแล้วครับคันนี้
ครับเรียบๆครับคันนี้
เรียบๆเน้นที่เครื่องซะส่วนใหญ่คันนี้
ก็เน้นที่เครื่องครับผม คันนี้ก็กี่จีครับ
คันนี้เคยวิ่งตอนถนนที่แบบดีๆเลยนะไม่มียึกยักยึกยักอะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 148G ครับ
148 G
ครับ
ก็ถือว่า
เช็ดก็อยากได้อีกนิดนึง
เสร็จเร็วเร็วครับ สัก 150 150
คงถ้า 150ปุ๊บต้องน่าจะเบาครับ ตอนนี้คิดไว้คือต้องมีแผงคอกับแฮนด์
ใช่
คือเบาอ่ะเน้นเบาแล้วก็ใกล้ไล่เก็บรายละเอียดอีกนิดนึงครับ
ใช่ มาเดี๋ยวขอฟังเสียงหนะครับ
ได้เลยครับ
ตำรวจไม่ลงนะครับ
ไม่ลงครับ ถ้าลงก็นี่ถามมานี่เลย
<laughs> เสียงก็เดินนิ่มๆเลยครับ
นิ่มๆครับ มันก็จะหนาๆหน่อย
เครื่องยังเย็นอยู่อ่ะ เครื่องยังเย็นอยู่ ของเดิมครับ
ใช่ครับกล่องเดิมสนิทเลยไม่เคยวิ่งอะไรเลยเป็นกล่องดีมซุปเปอร์ครับ ครับผม เดี๋ยวจะไปดูตอนขี่นะครับ
ตอนออกตัวครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนออกตัวเลยครับผมครับ
ครับตอนออกตัว ครับผมโอเคครับ